กลับมาอีกครั้งกับ Broken Arrow ทีนี้ตัวทาง Dev Diary ก็ปล่อยตัว Coastal Troop ของรัสเซียมานะครับ เบเรเยววอสกาก็ถ้าผมพูดภาษารัสเซียผิดก็ขอโทษด้วย ก็รัสเซีย Coastal Troop อ่ะเขาก็จะบอกว่าจะไม่ค่อยคล้ายๆกับ ยู เอส Marine สักเท่าไหร่นัก หน่วยเนี้ยจะ conduct amphibious แล้วก็ air assault operation ซึ่งของในประจำหน่วยก็จะเป็นประมาณ light motorized กับ mechanized group ที่จะไม่ค่อยมี modern equipment สักเท่าไหร่ ก็จะใช้ของจากสมัย ยู เอส เอส อาร์ แล้วก็ของใหม่ปะปนกัน ซึ่งก็จะมี Top Ballistic Missile System แล้วก็ Equipment สำหรับ Arctic Warfare ก็มาดูกันเลยสำหรับ Recon ก็จะมี Morskaya Razvedka นะครับ ทหาร ห้า นายที่จะติดอาวุธ Suppression แล้วก็ อาร์ พี จี ยี่สิบเจ็ด เป็นตัว Anti Tank นี้นะครับ หน่วย Recon หน่วย พี ดี เอส เอส สี่ Man Team ที่จะสามารถว่ายน้ำไปได้ ซึ่งมีความสามารถในการล่องหนที่สูงแล้วก็สามารถ Air Drop มาได้ด้วย ทำให้เหมาะสำหรับการเข้าโจมตีหลังแนวของศัตรู เป็นหน่วยแทรกซึมติดอาวุธ เอ ดี เอส Rifle ที่สามารถยิงใต้น้ำก็ได้ แล้วก็ Double Grenade Launcher เป็นนาด วี เอ็ม เอส ทหาร หก นายที่จะประกอบไปด้วยอาวุธที่เหมาะสำหรับ Close Quarter Combat พี เค พี Machine Gun แล้วก็ เอส วี ยู Marksman Rifle ซึ่งก็สามารถจะเปลี่ยนเป็น เอส เค วี Anti Material Rifle ก็ได้ ซึ่งตัวนี้ก็จะมี Laser Designation แล้วก็สามารถ AirDrop ได้เป็นตัวชี้เป้า หรือว่าจะมา AirDrop ตอนต้นเกม บี อาร์ ดี เอ็ม สอง ก็รถ Scout Car ก็ถ้าคุณเล่น Squad หรือว่าเล่น Wargame มาคุณก็จะคุ้นกัน ก็จะเป็นรถที่ติดปืน สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรหรือว่าจุดห้าสิบของรัสเซีย Automatic Grenade Launcher แล้วก็ เค พี วี ยี่สิบสาม มิลลิเมตรก็สามารถอัปเกรดแล้วก็เปลี่ยนแปลงกันได้ แล้วก็ตัว optic ของรถ Scout Car เนี่ยก็สามารถอัปเกรดให้เป็น Baka Module ก็ได้ ส่วนรถที่เป็น Track ที่เป็น Recon ก็จะมี หนึ่ง วี สิบสี่ Masha S ที่สามารถชี้เป้าด้วยเลเซอร์ได้ สามารถอัปเกรด with เอ็ม อาร์ ยู Advanced Recon ที่สามารถเพิ่มความขีดจำกัดของการสอดแนม ก็สำหรับ บี ที อาร์ เก้าสิบ ก็จะเป็น Transport ที่สำคัญมากของหน่วย Navy Troop ก็สามารถขนมากับ Recon ก็ บี ที อาร์ เก้าสิบ ก็ถ้าคุณเล่น Wargame มาก็จะเป็นรถที่ดีเลยทีเดียว This basically upgrade of บี ที อาร์ แปดสิบ ก็เป็นรถที่อัปเกรดจาก บี ที อาร์ แปดสิบ มีป้อมปืนจาก บี เอ็ม พี สอง สามสิบมิลลิเมตรแล้วก็จรวด Conquer เอ ที จี เอ็ม ซึ่งสามารถจะปรับเป็น เอ จี เอส สิบเจ็ด Grenade Launcher ก็ได้ แล้วก็ตัวป้อมก็สามารถ compatible with the บี เอ็ม พี สี่ Core Bazooka U Future หนึ่งร้อยมิลลิเมตรแล้วก็ สามสิบมิลลิเมตรกัน สามารถเพิ่มอัพเกราะให้ให้ตัว บี ที อาร์ เก้าสิบ ก็ได้ แล้วก็เพิ่ม Reactive ก็จะเป็นรถที่สามารถอัปเกรดได้เยอะมาก มาส่วนของทหารราบกัน ทหารราบก็จะมี Morskaya Pechota ก็จะเป็นทหาร เจ็ด นายที่ติด เอ เค เจ็ดสิบสี่ อาร์ พี เค อาร์ พี จี ยี่สิบเจ็ด เอาไว้สำหรับต่อต้านยานเกราะเชเนกเบเล่ก็ทหาร สิบสี่ นาย veteran veteran หน่วยอันนี้นะครับ ก็จะเป็นทหารที่ผ่านศึกมาแล้วของหน่วยนาวิกที่จะติด อาร์ พี จี ยี่สิบเจ็ด หรือว่าจะสามารถอัปเกรดให้เป็น อาร์ พี จี ยี่สิบแปด เอส ก็จะเป็นหน่วยที่โหดมากๆ แต่ว่าจะมาด้วยราคาที่แพง แล้วก็จะมีจำนวนที่จำกัด แล้วก็ g o n o s t e r k y หน่วยทหารภูเขา เจ็ด man team ที่ติดอาวุธ เอส วี ดี Marksman Rifle แล้วก็ Light Metis เอ ที จี เอ็ม ก็นี่จะเป็นหน่วย g o n o s t e r k y ก็จะคล้ายๆกับเอ่อ Wargame Red Dragon เลยติด เอ ที จี เอ็ม ระยะสั้น เอาไว้deny พวกยานเกราะ มาดู Weapon Team กันก็จะมี พี ที อาร์ เค Conquer Conquer Team หน่วยสำหรับ Anti Tank เอ พี จี เก้า หน่วย Recoilless Rifle Provide Long Range Fire Support สำหรับทหารราบ เพื่อจัดการพวกยานเกราะเบาแล้วก็ทหารราบ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือค่าเจาะเกราะที่จะน้อยกว่า เอ ที จี เอ็ม ก็มาถึง Transport กันนะครับ Transport ก็คือ สำหรับทหารราบก็จะเป็น บี ที อาร์ แปดสิบ ซึ่งก็จะเป็นยานเกราะที่เราน่าจะคุ้นกันสำหรับเกม Squad แล้วก็เกม Wargame Red Dragon ซึ่งตัวนี้ก็สามารถอัปเกรดจากปืน จุดห้าศูนย์ ของโซเวียตให้กลายเป็น สามสิบมิลลิเมตรก็คือ บี ที อาร์ แปดสิบ เอ ซึ่งก็สามารถ add ปืน Grenade Launcher เอ จี เอส สิบเจ็ด ไปก็ได้ แต่ข้อเสียของมันอะความเร็วของรถที่จะ max สุดได้แค่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ Transport ที่เป็นรถสายพานก็จะเป็น บี เอ็ม พี สาม เอฟ ตัวนี้สามารถ provide fire support แก่ทหารราบได้ด้วยปืน ร้อยมิลลิเมตรแล้วก็ Auto Cannon สามสิบมิลลิเมตร The Somada Fire Control System can be installed to provide better optic ก็สามารถเพิ่ม optic เพิ่มระยะของปืน แล้วก็สามารถอัปเกรด เอ ที จี เอ็ม ให้มี อาร์ เค เอ็ม Missile แต่ บี เอ็ม พี สาม ก็จะไม่มี Armor Upgrade นะครับ แต่สามารถเพิ่ม Satora Missile Jamming แล้วก็ Extra Smoke ไปก็ได้ โดย Extra Jamming อ่ะก็จะทำให้พวก เอ ที จี เอ็ม อ่ะมีโอกาสยิงพลาดสำหรับพวกยานเกราะ แล้วก็ยานพาหนะอีกตัวหนึ่งก็ บี ที สาม เอฟ Turretless version of บี เอ็ม พี สาม บี เอ็ม พี สาม ที่ไม่มี turret ที่หมุนไปมา with the entrenched troop complement that allow to carry up to สิบสี่ soldier ก็ตัวเนี้ยก็จะเอาไว้ carry หน่วยหน่วยรบพิเศษอะที่มี สิบสี่ นายของนาวิก ก็ตัวเนี้ยก็จะมีป้อมมีปืน สอง พี เค ที Medium Machine Gun หรือว่าจะติด Kord Heavy Machine Gun ที่จะเป็นจุดห้าศูนย์ของรัสเซียนะครับ แล้วก็หรือว่า เอ พี ยี่สิบสาม Auto Cannon เข้าไปก็ได้ ก็ตัวเนี้ยก็จะสามารถเพิ่มเกราะ อี อาร์ เอ ในการป้องกันพวกจรวด HEAT ซึ่งก็ไม่ทำให้ตัวเนี้ยเสียความสามารถในการสะเทือนน้ำสะเทือนบก ก็ถ้าคุณเล่นโซเวียตนาวิกอ่ะคุณก็จะเจอ บี ที สาม เอฟ ในการขนทหารหรือว่าทำหน้าที่ในการขนส่งทหารที่มันหน่วยใหญ่ๆหน่อยอย่างพวกไอตัวเบเล่นะครับ Combat Vehicle ก็จะมี บี เอ็ม โอ พี Toro ถ้าคุณเคยก็จะเหมือน บี ที รถตัวถัง เอ พี ซี ที่จะมาติดอาวุธตั้งแต่ปืน Auto Cannon สามสิบมิลลิเมตร Grenade Launcher ไปจนถึง Connect เอ ที จี เอ็ม หรือว่าเป็นปืน ห้าสิบเจ็ดมิลลิเมตร Anti Aircraft กันก็ได้ หรือว่าก็จะติด Anti Tank กันอย่าง Repela ร้อยมิลลิเมตรเข้าไป Anti Tank ของโซเวียต ของก็จะดูเก่าหน่อยนะครับ ก็มา Modern Modernize บี อาร์ ดี เอ็ม Conquer ก็รถ Scout Car ที่มาติด เอ ที จี เอ็ม ก็ถ้าคุณเล่น Warno Wargame ตัวนี้คุณก็จะคุ้นมาก มี เอ ที จี เอ็ม ห้า ลูกติดเอาไว้ หรือจะเพิ่มเป็น Loadout สิบ Conquer M Anti Missile หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น สิบ Smaller Fokker Missile <laughs> สำหรับ Missile ที่เป็นรุ่นอันนี้นะครับ Fagot ก็จะสามารถใช้กับทหารราบก็ได้ ก็ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับหน่วยรถเร็วที่สามารถต่อต้านได้ทั้งทหารราบและก็ยานพาหนะเบา แล้วก็ พี ที เจ็ดสิบหก รถถัง light tank สมัยรุ่นเก่า ก็ก็ Original เจ็ดสิบหกมิลลิเมตรกันอ่ะก็ obsolete ไปแล้ว สามารถสู้ด้วยกับแค่พวก Light Vehicle หรือว่าใช้เป็น Fire Support แล้วก็มี Maximum Speed แค่ สี่สิบห้า กิโลเมตร ก็ unit เก่า Vehicle Low Performance Extreme is extremely cheap ตัว unit นี้ก็จะถูกมากๆ แต่ว่ารุ่นนี้ก็สามารถอัปเกรดไปก็ได้ ด้วยการเพิ่ม เอ จี เอส สิบเจ็ด Grenade Launcher หรือว่าปืน ห้าสิบเจ็ดมิลลิเมตร Auto Cannon แต่ว่าถ้าคุณอ่ะอยากจะอัปเกรดตัวเนี้ยไอ รถถังราคาถูกเนี่ยก็จะราคาเป็น สาม เท่า ก็จะไม่ใช่รถถังราคาถูกอีกต่อไป แล้วก็มาถึงตัว Heavy Hitter ของ Coastal Defense กันก็ ที แปดสิบ บี วี หรือว่าจะเป็น slash บี วี เอ็ม ที่จะเป็นรุ่นอัปเกรด ก็ this tank assigned to Navy troop because gas turbine engine work better with the extreme cold temperature ก็รถถัง ที แปดสิบ บี วี อ่ะเขาจะ assign กับพวก Navy Brigade เพราะว่าเพราะว่าตัวเครื่องยนต์ของมันอ่ะเหมาะสำหรับใช้งานในพื้นที่ที่หนาวเย็นอย่าง Arctic Warfare ก็ตัว Base บี วี version อ่ะก็จะเป็นรุ่นที่เก่ามาก อาวุธที่กระสุนที่ใช้ในการยิงอ่ะก็เป็นอาวุธที่ค่อนข้างที่จะเก่า อาจจะเจาะเกราะพวก A-bomb รุ่นใหม่แทบไม่ได้เลย แต่รถถังเนี้ยก็จะมี Advantage ของมันด้วยการที่มันเร็ว แล้วก็มี Auto Load สำหรับปืนปืนของรถถัง ก็จะเป็นรถถังที่เหมาะสำหรับต่อต้านยานเกราะหลายประเภท แล้วก็เพิ่มความสามารถในการ Fire Support ในการช่วยจัดการทหารราบ ในรุ่นของ บี วี เอ็ม ก็จะเป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดเพิ่มทั้งความสามารถในการมองศัตรู Fire Power เกราะ แล้วก็ speed ในส่วนของ Support พวกรถถังก็ไปแล้วนะครับ Support มาก็ ดี ที สามสิบ วาติยา รถถังเนี่ยก็จะเป็น All Terrain Mechanized Workhouse ที่สามารถขน supply ไปได้ สามสิบ ตันเลย แล้วก็สามารถเคลื่อนที่ผ่านทุก terrain ได้โดยไม่มีปัญหา ข้อเสียของมันก็คือมันเป็น track vehicle ก็เป็นรถสายพานก็อาจจะช้าหน่อยกว่าที่เป็นรถล้อยาง ส่วนของ รถ mortar นอน่านะครับนอน่า เอส วี เค หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร mortar ซึ่งติดมากับ บี ที อาร์ แปดสิบ แพลตฟอร์ม ซึ่งเราก็สามารถอัปเกรดเพิ่มเพิ่มเกราะ หรือว่าจะเปลี่ยนไปใช้ Laser Guided Mortar Round ก็ได้ ข้อเสียของมันก็มีจำนวนกระสุนที่น้อยก็เล่น wargame แล้วก็ WARNO มา ผมก็บอกบอกตรงๆว่าเป็นตัว unit ที่ก็มีปัญหาเรื่องกระสุน มาดู unit ใหม่นี้แล้ว ทู เอส สามสิบเก้า มองแมงโกโนเลียก็จะเป็นรถคอกที่ติดมากับ ดี ที สามสิบ Chassis ซึ่งตัวเนี้ยแทนที่จะเป็นตัวโนน่าที่มีกระสุนที่น้อย แต่ว่าเคลื่อนที่ได้เร็ว ตัวนี้ก็จะเป็นรถที่แบบต้องลากจูงเข้ามาด้วยรถสะพาย แต่ว่ามีกระสุนที่เยอะ เอาละมาดู unit ตัวนี้กัน เอส สอง เอส หนึ่ง ก็ปืนใหญ่สมัยเก่า หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตร Howitzer นะครับ คนเล่น WARNO ก็จะเห็นตัวนี้กัน with a low rate of fire แล้วก็สามารถจะติด X High Explosive แล้วก็ Smoke Round แล้วก็อาจจะมีอาวุธต่อต้านยานเกราะเล็กน้อยอย่าง Heat Round ในการป้องกันตัวเอง ซึ่งตัวเวอร์ชันนี้ก็จะมีเวอร์ชัน Modernize ด้วยก็คือ สอง เอส สามสิบสี่ Hosta ซึ่งจะเพิ่ม Rate of Fire แล้วก็เพิ่มความสามารถในการยิงที่แม่นขึ้น แล้วก็มี Laser Guided Round ให้ใช้ อ่าเราก็มาดูของที่เจ๋งๆกันบ้างอย่าง เอ สอง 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 b e r e c ก็ Coastal Defense System ที่ติดปืน หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรจากรัสเซียจากเรือของรัสเซีย It can be used as standard howitzer ใช้สามารถใช้เป็นปืนใหญ่ธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นตัว fire support ที่จะยิงพวกทหารภาคพื้นหรือว่าเฮลิคอปเตอร์ก็ได้ ซึ่งก็จะมี Special Equipped with Proximity Fuse นะครับ เป็นไปได้ทั้งปืนใหญ่และก็ เอ เอ ภายในเวลาเดียวกัน มาดูกันสำหรับขีปนาวุธก็นาย เค เจ็ด สอง ศูนย์ Iskander นี่จะก็จะเป็น Long Range Ballistic Missile ที่จะสามารถขนไปได้ถึง สอง ลูก หรือว่าจะใช้เปลี่ยน loadout เป็น สี่ Cruise Missile ก็ได้ ก็ตัวยิงขีปนาวุธขนาดใหญ่นะครับ เอาไว้ทำลายเป้าหมาย แต่ว่าก็ต้องมีตัวที่เอาไว้ทำลายพวก Air Defense ที่ intercept พวกขีปนาวุธด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นก็จรวดก็จะเสียฟรี มาดู Draw เอ็ม สอง ดี ที ก็เป็นตัว เอ เอ ที่ติดไว้กับ ดี ที สามสิบ Cassie แล้วก็ ดี ที สามสิบ เป็นทุกอย่างให้เธอจริงๆ เป็น Anti Air ก็เหมาะสำหรับในการต่อต้านฮอแล้วก็ต่อต้าน plane ข้อเสียของมันก็คือในการต่อต้านเครื่องบินนั้นอ่ะอาจจะมี short range หน่อย Activate Radar to increase range detection and engagement โอเค ก็มี ability to เปิดเรดาร์ที่จะเพิ่ม การระยะทำการของมัน ซึ่งตัวทอเนี้ยก็สามารถอัปเกรดเป็น Panzer Model ซึ่งก็จะติดมากับ สิบแปด missile ที่มีระยะและก็ damage ที่มากขึ้น อ่า ซี เอส ยู ยี่สิบสาม C Shranga ปืน เอ เอ รุ่นรุ่นเก่าที่เราจะคุ้นเคยกันดีสำหรับผู้เล่น Wargame และก็ Warno ก็ตัวนี้ก็สามารถติดอัปเกรดเสริมด้วย Igila Manpad ซึ่งรถคันนี้ก็สามารถทั้งเป็นได้ทั้ง เอ เอ แล้วก็รถไฟ support ซึ่งตัวนี้ก็จะไม่มีเรดาร์นะครับ ซีดไม่ได้ มามาดูขีปนาวุธสำหรับ Anti Aircraft จากระยะไกลกันก็จะเป็น เอส สามห้าศูนย์ Vatisia สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น Modern Anti Aircraft Defense System ที่สามารถบรรทุกไปได้ถึง สิบสอง missile ซึ่งตัว missile นี้ก็จะมีระยะที่สั้นกว่าตัว เอส สามร้อย แต่ว่าข้อดีก็คือจำนวนกระสุนที่มากขึ้น เหมาะสำหรับการ intercept พวก ballistic missile หรือว่า cruise missile ที่ยิงมา มาดูเฮลิคอปเตอร์กันบ้าง เฮลิคอปเตอร์ก็จะมี เค เอ ยี่สิบเก้า Medium Lift Helicopter ที่สามารถบรรทุกได้ถึง สิบหก นาย แล้วก็สามารถขน supply ได้ สาม ตัน ก็อาวุธที่มากับมันก็จะมีปืน เจ็ดจุดหกสอง minigun สามสิบมิลลิเมตร autocannon หรือแล้วก็ เอส แปด Rocket Pod ก็ได้ หรือว่าจะติด autocannon จี เอส เอช ยี่สิบสาม L Gun Pod ก็ติดข้างๆ จี เอส เอช ยี่สิบสาม ก็จะเป็นปืนที่ติดอยู่ตรง harpoon ของมัน หรือว่าก็จะติด แปด Conquer หรือว่า Ataka เอ ที จี เอ็ม ก็ได้สำหรับ เค เอ ยี่สิบเก้า ในส่วนของเฮลิคอปเตอร์จู่โจมก็จะมี เค เอ ห้าสิบสอง เค ก็จะเป็นตัว เค เอ ห้าสิบสอง สำหรับ Navy ของรัสเซีย ก็จะมีช่องให้ติดอาวุธ สี่ ช่องจาก หก ช่องตามปกติแล้ว โดยตัวช่องที่สามารถมากับมันได้ก็จะมี เอ ที จี เอ็ม จากที่พบกันเจอใน เค เอ ห้าสิบสอง แต่ว่าก็จะมีอาวุธพิเศษอย่าง เค เอส สามสิบเอ็ด พี Anti Radiation Missile แล้วก็มี Fire and Forget เอ ที จี เอ็ม หรือว่าจะสามารถติด เค เอส สามสิบห้า ยู Cruise Missile ก็ได้ จะเป็นจรวดใหญ่ๆเลยที่จะเห็นในรูปนะครับอ่าส่วนเฮลิคอปเตอร์ขน supply ก็จะมี Unarmed Medium Lift เอ็ม ไอ สามสิบแปด ที่ที่สามารถขนบรรทุกทหารได้ สามสิบ นาย แล้วก็ขน supply ไปได้ เจ็ด ตัน ซึ่งก็จะมีความเร็วเฮลิคอปเตอร์ที่ค่อนข้างที่จะสูง ส่วนเครื่องบินก็จะมี เอ เอ็น เจ็ดสิบสอง พี ก็เป็นเครื่องบินที่ deploy paratroop ได้ถึง ห้าสิบสอง นาย สามารถขน supply มาได้ เจ็ดจุดห้า ตัน ซึ่งตัวนี้ก็สามารถติดอาวุธมาได้อย่าง จี เอช สี่ ยี่สิบสาม Cannon แล้วก็จรวด เอส แปด Rocket Pod ส่วนเครื่องบินขับไล่ มิก ยี่สิบเก้า เค Lightweight Fighter with Low Autonomy Designed for Interceptor ซึ่งเขาก็จะบอกว่ามันมีเป็นโจ๊กที่ว่าเครื่องบินตัวนี้ สามารถ gain air superiority ได้ในสนามบินของคุณก็คือด้วยด้วยระยะทำการที่มันสั้นอ่ะ เพราะว่า autonomy มันน้อยอ่ะ มันสามารถครองน่านฟ้าให้คุณได้แค่สนามบินของคุณก็จะเป็นโจ๊กกัน ก็ตัวนี้สามารถประกอบไปด้วยอ่าหก อาร์ ยี่สิบเจ็ด missile หรือว่าจะสามารถติด อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด Medium Range Air to Air Missile ก็ได้ที่จะเป็น missile รุ่นใหม่ หรือว่า อาร์ เจ็ดสิบสาม Short Range Infrared Missile หรือว่าจะเปลี่ยนตัวนี้ให้กลายเป็น สี่ เค เอส สามสิบห้า ยู Cruise Missile ก็ได้สำหรับ Strike Ground Attack บนสนามบินของคุณนะครับซู สามสิบสาม ก็จะเป็น Old Multi Role Aircraft ที่สามารถขนมาได้แค่ อาร์ เจ็ดสิบสาม แล้วก็ o s i m i Active Radar อาร์ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งตัวนี้ก็ไม่สามารถ use lack of guided air to ground ammunition ก็ so มันจะไม่สามารถขนอาวุธที่แบบเป็นพวก เอ ที จี เอ็ม หรือว่าอะไรมาได้ ก็ส่วนใหญ่ตัวนี้ก็จะใช้เป็นอาวุธพวกจรวด หรือว่าพวก dumb rocket ที่ไม่นำวิถีนะครับสำหรับซู สามสิบสาม มาดูสำหรับ Big Boy กัน ก็จะมี ทู หนึ่งสี่สอง Navy Patrol Variant of ที ยู เก้าสิบห้า Bear Strategic Bomber ก็เครื่องบิน Strategic Bomber นะครับ ซึ่งก็สามารถขนได้ถึง แปด เค เอช สามสิบห้า ยู Cruise Missile หรือว่าจะเป็น สามสิบสอง เอฟ เอ บี สองห้าศูนย์ หรือว่าจะเป็นตัว Single เอฟ เอ บี สามพัน ก็ หก เอฟ เอ บี หนึ่งพันห้าร้อย ก็เป็นเครื่องบินที่ขนขีปนาวุธสำหรับล้างบาร์พวกหน่วยของศัตรู แล้วก็จะมี ที ยู สองสอง เอ็ม แปด The Last Supersonic Maritime Strike Aircraft ที่จะสามารถขนขีปนาวุธ เค เอ สามสิบสอง ได้ถึง สาม ลูก หรือว่าใช้ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นใช้ แปด ครับ Missile Laser Guided Bomb ก็ได้ ซึ่งตัวนี้ก็จะมี After Burner ให้สามารถทิ้ง bomb ให้เร็วขึ้น เอาละมาดูแยกแล้วก็จะมีเครื่องบินรุ่นเก่าเลยก็แยก สามสิบห้า บี VTOL Aircraft ซึ่งก็เขาจะบอกว่าตัวเนี้ย stand little chance against air to air engagement ก็เครื่องบินตัวเนี้ยถ้าเจอกับพวก เอ เอ ของศัตรูหรือว่าเครื่องบินขับไล่ก็มีโอกาสตกที่สูงมาก แต่ข้อดีของมันก็คือสามารถทำหน้าที่เป็น Helo Hunter ก็ได้ แล้วก็จะติดพวก gun pod แล้วก็ อาร์ หกสิบ Missile ก็ได้ ที่จะทำให้มันกลายเป็น Light Bomber Role ก็สำหรับ Tactic แล้วก็ strategy ของหน่วย Coastal Defense ของรัสเซีย ก็จะ provide specialize แก่หน่วยที่คู่กับมัน โดย Coastal Troop ก็จะเป็น unit ที่ specialize ที่ทำหน้าที่ได้หลายอย่าง มีทุกอย่างให้ใช้ ซึ่งก็จะสามารถไปใช้ร่วมกับ วี ดี วี ที่จะเพิ่ม Helicopter Option ให้แก่มัน แล้วก็เพิ่มพวกเครื่องบินที่เหมาะสำหรับมี เครื่องบินที่ดีขึ้นสำหรับหน่วยนี้ แล้วก็ถ้าคุณเล่น วี ดี วี กับ Coastal Troop อ่ะ คุณก็สามารถมี ที ยู หนึ่งร้อยหกสิบ สำหรับ Nuclear Missile ก็ได้ ก็มี point ที่เยอะพอที่จะไปเอาเครื่องบินลำอื่นมาก็ได้ หรือว่าคุณอ่ะจะไปจับมือกับ Guard Tank Brigade ที่จะเอา unit หนักๆ อย่างพวกรถถัง หรือว่าพวกรถ ไอ เอฟ วี ที่ดีกว่าเดิมมามาเสริมกำลังก็ได้ เพราะหน่วยนี้หน่วย Coastal Defense ก็จะเป็นหน่วยที่สามารถทำได้หลากหลาย ของมีหลายอย่างให้ใช้ แต่ว่าอาจจะไม่ specialize แล้วก็อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับ ก็นี่นะครับสำหรับ Coastal Defense ของรัสเซีย ก็จะเป็นไงก็ต้องไปดูกันในตัว Open Beta นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน ขอบคุณครับ